ครับ
อยู่นี่บ่ถือแต่แข้งหัวก็เสาไฟฟ้าเด้แถวในภูเขานี่แถวนี่
อืม
มาสามงวดแล้วบ่ถือแต่แข้งหัวก็เสาไฟฟ้า
นมัสการครับปู่ครับ
เออเอาอันนี้จันเตาเว้าเด้อนี่
โอ้อาจารย์เต้าบ่ครับว่างได้ครับผม
เออเน้นเน้นเลยเน้นเลย26ตัวเดียวล่าง
เน้นเน้นครับ
เน้นเลย26ตัวเดียวล่างว่าขาดร้อยเลยตัว6 26
อืม
เออข้างบน074แค่นั้นแหละ
074คือพระอาจารย์โทรมาย้ำมันบ่ครับนี่
โทรไปย้ำโทรไปย้ำร้อยบ่ต้องว่าร้อยบ่ต้องว่าล้านเปอร์เซ็นต์ดอกเอาแค่99%ก็พอ
ครับ
เออบ่ได้ประกันถึงขนาดนั้นเขาแข่งกันตัวละ30,000 40,000แล้วตอนนี้เลข
โอ้ยตัวใดหนักกว่าหมู่ครับปู่
บากไอ้เอ็นเพิ่นหน้าคือจังเอาเลขเห็นเอาเลขมาลงว่ะ
เลขตัวใดล่ะครับ
คือบ่ได้ให้ผู้ใดนะคือบ่ได้เลขตัว26นี่ลงมาลงวังไปเปิดเบิ่งอยู่วังทำวัดแล้วเมื่อกี้นี่เห็นเปิดเบิ่งอยู่ไหม
จาก
เลขตัว26แหม26กับอัน70ว่ะ570
เจ็ด
26 26เขาแทงตัวเดียวขาดเลยตัวเดียวตัวละ20,000คูณ20,000แหละตัวเดียวเลย
อืมปู่มีฝันย้ำฝันซ้ำอยู่บ่ครับผม
บ่คือมันนี่เป็นจังซี่สิเว้ารายละเอียดให้ฟังคือการฝันนี่การเพิ่นเข้ามาหานี่คือ อาตมาว่าเป็นว่านี่นั่นเนี่ยอาตมาคือที่ให้ตัวเดียวพอตะเลขออกปุ๊บให้เลยอะนะคืองวดก่อนก็ให้พอตะเลขออกปุ๊บเขาเจ้ามาเอาปั๊บก็ให้ไปเลย372 327ไปเลยนี่นะ
ครับ
เออ อันกันบางหันก็ พอตะเลขออกปั๊บบัดนี้เขาเจ้าก็มาหามาหยังพวกโยมที่เขาเจ้ามีโชคมีลาภมาสินะ
ครับ
ก็ให้เขาเจ้าไปตัวเดียวเลยนะให้ตลอดนะวันพระวันศีลจังซี่เขาเจ้าเขามาหาจังซี่ก็ อันนั้นก็ให้ตลอดเมื่อกี้หัวแต่สวดทำวัดแล้วเมื่อกี้นี่ไง
โอ้ครับผม
เออก็เลยโทรไป อ่านมานี่ก็เลยบอกให้ขาดตัวเดียวเลยบ่ต้องไปนั่นเราบ่ต้อง อันนี้คืออาตมารับประกันได้ว่า เลขตัวนี้ รับประกันเลยสองไอ้สองมีล่างอะนะสองล่างอะเจ็ดบนอะนะ
ครับคันวิ่งก็วิ่งได้เลยมันบ่ครับผม
แม่นดิ้งขาดไปเลยบ่มีปัญหาเลยเจ็ดนี่อาตมาสิให้เจ็ดงวดจังว่าเจ็ดนี่มันออกเจ็ดแต่ว่าเป็น73กับ74เพราะว่าจาก7 71 72 73 74 75 76 77จนว่าฮอด77จังสิหมดเลข
อืมเลขสิออกเจ็ดไปตลอดแล้วมันบ่ครับนี่
แม่นเลขที่ไปเจ็ดตลอดบนน่ะบนล่างก็สร้างแต่ว่าที่ไปเจ็ดนี่เจ็ดงวดทั้งหมดน่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิฮอด7 7 7 7 8พุ่นล่ะเดี๋ยวสิฮอดไสนะแต่ว่าเลขมีฮอดมีเจ็ดตลอดเลยนะ
ครับ
แต่ว่าเลข26อาตมาได้ตั้งแต่มื้อเลขออกใหม่ๆปั๊บก็อาตมาก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาให้ทุกผู้ทุกคนล่ะไปพวกทางกรุงเทพบ้างชลบุรีระยองบ้างที่นะ
ครับโอ้สิบ่อั้นแล้วบ่เนาะบาดนี้ซื้อได้บ่เนาะบาดนี้ครับ
ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าอันเมื่อนี้เมื่อกี้นี่เห็นอันไอ้เขยใกล้กับอัน กับไอ้เพิ่นนาคอะนะ
ครับ
คนสุรินทร์น่ะนะ
ครับ
เห็นออกในคลิปอยู่เมื่อกี้นี่บ่ได้คลิปยาวนี่เขาเจ้าแทงตัวเดียวเลย26 20,000 คูณ 20,000 แม่ตัวเดียว
โอ้ย26ล่างอย่างเดียวเนาะปู่เนาะ
แทงล่างแต่ว่าข้างบนเขามี570ว่าเขา570ตัวเดียวคูณหมื่นคูณหมื่นเลยเขาเนี่ยเขา ออกคลิปมาเมื่อกี้เปิดเบิ่งพ่อไปพ่อพอดีเมื่อกี้นี่
ครับเขาเจ้าก็สิได้มี คือกันละ บาง
มันบ่แม่นคืองวดก่อนเนี่ยเขาแทงนั่น27 72กับ38เขาได้เงินเป็นล้านว่าหั่นน่ะเขาเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่
ครับ
แต่ว่าก็บ่รู้แหล้วว่าแต่ว่า อันบ่ฮู้ว่าเลขตัวใดดังบ่ดังแต่ว่าอาตมาบ่ค่อยไปสนใจกับเลขผู้อื่นน่ะนะแต่ว่าสนใจแต่เลขเจ้าของอะนะ
ครับ
คือว่าคันให้ก็คือให้ขาดไปเลยให้กันคันเข้าก็เข้าบ่เข้าก็แล้วไปจังซี่นะ
ครับ
เพราะว่าเลขอาตมา ใช้จิตสมาธินั่งเอาแล้วก็ อาศัยบุญบารมีสวดมนต์ภาวนาเอาซี่นะ
ครับ
บ่ได้ไปคำนวณคำเนินบ่ได้ไปคำนวณให้มันเสียงปากเปียงปากกายากจังซี่นะแต่ว่าที่เด็ดคือว่า226ตัวเดียวเลขมันสิไปดัง25สมมุติอ่ะ
ครับ
เลขมันสิไปดัง25 27 252ไปซี่นะบาดนี้มันสิมาลงตัว26เลขอ่ะ
ครับ
มันสิมาตัวเดียวโบ๊ะโลดเจ้าอยากได้เจ้าแทงเอากันเจ้าอยากได้เจ้าก็เสี่ยงโชคเอาจังซี่นะ
ครับ
เมื่อวานนี่บ่ฮู้จักว่าสิไล่แต่ว่าเปิดเบิ่งเห็นแล้วล่ะเมื่อวานนี่เพราะแต่อันนั่นน่ะโยมก็ไล่ไอ้โยมก็ออกคลิปมาน่ะนะเห็นแล้วล่ะ
เห็นแล้วบ่ครับได้เบิ่งแล้วบ่ครับ
เบิ่งแล้วได้เบิ่งแล้วเบิ่ง 2-3 รอบพุ่นละ
ครับ
กดมานี่ก็กดอันแชร์ไปให้ย้ำอยู่
ครับแชร์
คนแถวนี่เขาก็เบิ่งเรื่อยเขาก็เบิ่งหมดนั่นล่ะเขตอยู่แถวนี้
ครับ
แต่ว่าก็ ต่อไปก็คันแม่นงวดต่อไปก็สิบ่ออกมาส่งน้ำก็คือว่าให้ลงอเต่านะ
ครับ
อยู่นี่บ่ถือแต่แค่งวดก็เสาไฟฟ้าเด้แถวในภูเขานี่แถวนี้ มา3งวดแล้วบ่ถือแต่แข้งหัวก็เสาไฟฟ้านะ งวดว่าหันนี่โอ้ยเหลือไว้แต่เสาไฟฟ้ากับแข้งหัวงวดว่าหัน
โอ้แสดงว่าญาติโยมนี่พากันถูกหลายเนาะอาจารย์
แม่นแต่ว่าเขาก็มาทำบุญมาให้สร้างให้หยังนะอาตมาบ่ค่อยนั่นอาตมาได้มาก็มีแต่สร้างได้หยังนะบ่ค่อยมีเงินเจ็บบ่คือเขากับพระคืออื่นเพิ่นน่ะนะ
ครับทางวัดทางว่าขาดหยังแน่ล่ะครับอาจารย์ครับ
อ๋อตัวนี้อาตมา ขาดอย่างเดียวได้ว่าพระสงฆ์ขึ้นเขามาอยู่น้ำหลายตัวแปลว่า อันปีนี้ก็จะมันจะหาลูกแต่ว่าเพิ่นก็อยากมาอยู่หลายแต่มันกุฏิมันบ่ค่อยมีอาตมาสร้างปีที่แล้วก็แล้วไปกุละสองหลังแล้วแต่ว่าเหลือหลังนึงสิยกขึ้นอยู่นี่กฐินแล้วนี่นะ
ครับพระอาจารย์ก็ฝากในนี่ก็ได้เด้อครับเด้อฝากญาติฝากโยมหาเพิ่นโชคเพิ่น มีโชคมีลาภก็ให้เพิ่น
ก็นั่นแหละก็บอกฝากไว้ว่าอัน ก็บ่ได้ขอมากขอน้อยล่ะคันมีน้ำใจก็คนละ100 200พอได้มาซื้ออิฐซื้อปูนซื้อหยังนะเพราะว่าที่ยกเสาขึ้นกฐินวันที่13
ครับ
กฐินวันที่13ทอดวันที่14
ครับ
แต่ว่า ก็บ่ได้ว่าที่ไปอยากได้ดอกแต่ว่าหมายความว่าแล้วแต่ศีลน้ำใจนั่นนะก็แต่ว่ากันมันเข้านะ
ครับหาลังเทียมีอยากร่วมทำบุญเนาะ
เพราะว่า ตอนนั้นเลขกัน อันส่วนมากที่ถือลูกศิษย์ศิษย์เอกก็คือเสียงแพ้วนะเมืองสกลนั่นนะ
ครับ
เพิ่นบ่ได้ลงให้เพิ่นบ่ได้ลงคลิปหมู่นี้ดอกแต่ว่าเพิ่นเรียนตลกกันนะครับมันจานปองเตี้ยน้อยนะแหม
ครับ
เพิ่นก็ถือน้ำมันหันล้านกว่าหมดเนาะ
ครับโอ้ยล้านแตกเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
บ่อันนี้เว้าความจริงนี่เสียงเพียวเมืองสกลน่ะนะ
ครับ
ได้เห็นคลิปเพิ่นจังเที่ยบ่
ผมก็บ่ได้มันมีเวลาเข้าไปเบิ่งครับอยู่นี่ก็หลายช่องอยู่ครับผมอยู่กับผมนี่ก็หลายช่องอยู่ดอกพระอาจารย์ครับ
นั่นล่ะก็จำได้ไปเลยแต่ว่าอันก็บ่ได้ว่าดอกเลี้ยงศีลน้ำใจอัน เลี้ยงว่าสิมาให้ช่วยไว้หยังไงแต่ว่าก็คันมีก็บ่เป็นหยังนะอนุโมทนานำนะ
ครับ
คือว่าอาตมาก็ เขาเจ้าก็โอนมาให้เข้าบัญชีอันอาตมาก็เทปูนเทหยังอ้อมกุฏินี่หลังใหม่เนี่ยแต่ว่ากฐินแล้วก็ได้ยกอีกหลังนึงสินะ
ครับ
นั่นล่ะญาติโยมวันพระนี่เดี๋ยวดิส่งรูปไปให้เบิ่งดอกเขาเจ้ามาเตรียมบ่เกี่ยวกับเขาพรรษาอยู่นี่อยู่ในสำนักนี่
ครับ
เขาเจ้ามาเต็มทุกศาลาน่ะทุกพระทุกศีลนั่นแหละแต่ว่า อันเวลาเขาพรรษาเขาเจ้ามาจำศีลน้ำเต็มศาลาล่ะบางหันก็ได้
อืม
บ่ได้ขาดจักเทื่อดอกสวดมนต์ภาวนาก็ได้แต่ว่า อันเรื่องตัวนี้คันแม่นว่าอยากให้เฮ็ดชีพเฮ็ดหยังโอ้ยบัดนี้มัน ดังกว่าหมู่อันเลขเขาเจ้าคำนวณเขาเดินประกันบ่เกินพูนเลข แต่ว่าหันบ่อยากให้นะให้แบบว่าต้องให้แต่ ลูกศิษย์ลูกหาน่ะนะแต่ว่าเขาเจ้าก็ได้กันหลายอยู่
ครับ
เขาเจ้าก็ได้ใช้หนี้ ธ.ก.ส. ก็หลายคนอยู่นี่ล่ะ
หลุดหนี้หลุดสินหลายอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่ามีงวดนี้นะอันนี้ก็จะบอกว่าอย่าให้อันสาธุอย่าให้บาปแต่จะบอกให้ฟังเลยอาตมาซื้อเลขหาซื้อเลขตัวเดียวงวดที่แล้วได้6ตัวได้จะบอกให้ฟังเลยได้386งวดที่แล้วได้นี่
ครับ
372ที่บอกให้ฟังให้เขาเจ้าไปหาหมดมันบ่ได้
อืม
นะบาดนี้อาตมาเลยปีบาดนี้งวดนี้เลยอาตมาเลยให้โยมเขาเจ้าออกไปซื้อให้อยู่ตลาดให้ไปหาเลข07 074กับอันเลข26เขาเจ้าซื้อมาให้ได้เลขก็ได้หลายใบอยู่ดอก
ครับ
อาศัยเสียงลอตเตอรี่ลองเบิ่งจังซี่นะเขาเจ้าให้เขาเจ้าไปซื้อให้ซื้อดอกบ่ส่วนมากอะบ่ค่อยอยากแทงมันไหนนะมีแต่กันแทงแล้วมันบ่ค่อยเข้าจังซี่นะ
ครับ คือเมื่อวานเนี่ยพระอาจารย์ให้มาที่แรกเนี่ยตัวแรกคู่แรกคือให้ 073เนาะ
แม่นเลขนี่มันอยู่กับพี่กับน้องอย่างว่าเนาะ073แล้วก็074
ครับ แต่ว่า
นี่แหละสอง
มื้อนี้พระอาจารย์เน้นในคือ074เลยมันบ่ครับ
แม่น074แล้วก็คันสมมุติว่าเฮาสิแทงกลับก็เฮาก็0แทง740ไปสินะ
ครับผม
แล้วคันเฮาสิแทงกลับเฮาก็แทง470ไปสินะ
ครับ
นั่นน่ะคันแม่นคนแทงเป็นน่ะนะคันแม่นคนเล่นเป็นจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่า เลขเนี่ย มันจะที่สุดคือ074เลขมานี่ก็26เท่านั้นแหละตัวเดียวโหโลเลยนะ
คือส่วนมากนี่สิบ่ได้กลับเนาะเลขพระอาจารย์เนาะครับ
แม่นงวดว่าหัน แต่ว่าเรื่องล่างเรื่องบนบ่รับประกันแต่ว่ามันเคยเป็นแล้วนะ
ครับ
งวดที่ให้7117อัน717นั่น เขาเจ้าไปแทงล่างหลายโพดนะซื้อลอตเตอรี่หลายไว้หลายมันก็เลยไปออกบนน่ะนะ
ครับ
ก็บ่ได้รับประกันก็บอกเขาเจ้าว่าบ่ได้รับประกันน่ะนะบ่ว่าประกันนั่นจังซี่ก็บ่ไปเสี่ยงเอาโยมก็เว้าเท่านั้นล่ะก็บ่ได้ไปเว้าว่าอันนั้นดอกแต่ว่า อันเว้าเรื่องว่าคนได้น้ำหลายบ่สามงวดมานี่ที่ผ่านมานี่ พูดง่ายๆว่าเขาซื้อฮอดรถขี่เป็นคันเป็นล้านก็มีอะนะ อันนี้ก็บ่ได้ว่าอวดอุตริเจ้าของนะหมายความว่ามันเข้าอีหลีนะ
ครับ คือมื้อนี้เนี่ยพระอาจารย์มาย้ำให้เป็นโค้งสุดท้ายบ่ครับเมื่อสิมีเมื่อมาย้ำอีกอยู่ครับ
บ่คือให้จบไปแล้วนะคือให้มื้อนี้นะก็เลยโทรไปบอกว่าให้จบแค่มื้อนี้26เม็ดเดียวข้างล่างเลยว่าถ้าวิ่งก็วิ่ง 7บน26 2 2ล่างอะนะ
ครับ
เลขมันนี่มาเลยข้างบนนี่คือว่าวิ่งตัวเดียวเลย7ให้ตัวเดียวเนี่ยบ่ได้ไปให้เป็นคู่เนี่ย
ครับ
ล่าง วิ่ง2อย่างเดียวเลยมาแน่นอนถ้าไม่มา2ไหนก็แล้วแต่แต่ว่ามา2แน่นอนอ่ะนะ
ครับ
นั่นแหละ อันนี้คือให้เป็นแนวทางอ่ะนะคือว่าที่ว่าเลข คันเว้าว่าง่ายๆว่าคันเว้าเปรียบเทียบว่าคันมันเว้าอีหลีเว้าอีหลายนี่คือว่าประกันตัวเดียวคือ26โคโลเลยนะ
ครับ
เป็นล่าง26
ครับ
บน74ถ้าแสดง2ตัวนะ
ครับ
นั่นแหละ